อย่างที่เราคาดการณ์ด้วยเมื่อคืนนี้เนี่ยมีรายงานข่าวกลัวว่าน้ำจากแม่น้ำปิงจะเอ่อแล้วก็ล้นเข้าท่วมตัวเมืองเชียงใหม่ล่าสุดท่วมเขตเศรษฐกิจเชียงใหม่จริงๆนะครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยระดับน้ำทรงตัวแต่ว่าขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆแถมความกังวลก็คืออาจจะมีน้ำมาสมทบอีกครับ บรรยากาศน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจเมืองเชียงใหม่อย่างย่านถนนช้างคลานแหล่งธุรกิจสำคัญตอนนี้น้ำท่วมสูงประมาณ50 เซนติเมตรชาวบ้านบอกเลยนะครับว่าไม่คิดนะว่าน้ำจะท่วมมาถึงจุดนี้เพราะคิดอยู่ตลอดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นที่สูงนะ
ค่ะ
น้ำไม่น่ามาถึงหรอกให้ดูภาพแล้วกันครับตอนนี้สภาพเป็นแบบนี้ การขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน เพราะว่ามีสอบเป็นวันสุดท้าย แน่นอนนะครับระดับน้ำท่วมสูงแบบนี้รถหลายคันดับไปต่อไม่ได้ครับ
ไม่คิดว่าจะถึงเพราะว่าเชียงใหม่มันสูงไงแล้วบ้านแล้วที่อื่นท่วมหมดแล้วนะที่นี่ไม่ท่วมแน่นอนอะไรแต่ก็อู้มาแล้วมาถึงแล้วนะน้ำท่วมเลยก็มีปัญหานะคะไปไหนก็ไม่ได้เนาะจะไปลูกไปส่งวันนี้วันที่สอบวันสุดท้ายด้วยหนูก็ไม่คิดว่าโรงเรียนปิดจะไปส่งลูกพยายามไปแล้วก็รถดับแล้วก็ไปไม่ได้
ส่วนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าหรือว่าถนนสายต้นยางสายเก่านะครับมีน้ำท่วมขังผิวการจราจรบางช่วงแต่ก็ยังสามารถสัญจรได้อยู่ ชาวบ้านเด่นสามัคคีในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่จุดที่น้ำยังไม่ท่วมเดินทางไปรับกระสอบทรายจะเอาไปกั้นบ้านของตัวเองป้องกันน้ำท่วมแต่ตอนนี้ก็ยอมรับว่ายังไม่ไว้วางใจระดับน้ำแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่ากระสอบทรายที่เอาไปเนี่ยจะกันได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ขณะที่สำนักงานชลประทานที่ 1 แจ้งเตือนระดับน้ำวิกฤตแม่น้ำปิงที่สถานีสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่ล่าสุดตอนนี้วัดได้ 4 เมตรกับอีก 57 เซนนะคะและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะและจะมีมวลน้ำระลอกใหม่ที่เคลื่อนตัวจากกลุ่มน้ำแม่แตงและกลุ่มน้ำปิงลงมาสมทบสำนักงานชลประทานจะติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและรายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่องและจากสถานการณ์น้ำหลากสูงสุดที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบให้บางพื้นที่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เกิดน้ำท่วมขังจะได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกและจัดส่งเครื่องจักรเครื่องมือพร้อมกับเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในขั้นต่อไปค่ะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมที่บริเวณสถานีสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่วัดน้ำได้5 เมตรแล้วนะครับ
ค่ะ
จุดวิกฤตเนี่ย4 เมตร 20 ตอนนี้5
ค่ะ
เมตรแล้ว
เกินมาแล้วนะคะ
ถือว่าสูงมากนะ ด้านเทศบาลนครเชียงใหม่ประกาศขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โซน 6 เตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและเตรียมรับมือกับน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆประกอบด้วยถนนประชาสัมพันธ์ถนนช้างคลานไนท์บาซ่าแยกแสงตะวันถนนลอยเคราะห์บางส่วนวัดหัวฝายหมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ไปรษณีย์แม่ปิง บริเวณสถานีตำรวจจราจรเชียงใหม่และตลาดต้นลำไยพื้นที่ที่ว่ามานี้บ้านคุณเฟ้นไฟยังรอดอยู่ไหม
ยังรอดค่ะเพราะว่าดิฉันอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะตรงนั้นก็จะห่างจากแม่น้ำปิงเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนที่อยู่บนถนนดังกล่าวนะคะเตรียมย้ายด้วยนะขนของไว้ขึ้นที่สูงกันด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้น้ำมาเร็วมาแรงแล้วก็มาเยอะจริงๆค่ะ
ครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงรายชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่สวยเริ่มตื่นตัวเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดหลังจากมีสัญญาณเตือนระวังน้ำท่วมฉับพลันดินถล่มโดยที่บริเวณสะพานข้ามคลองแม่สวยบ้านแม่สวยหมู่ 5 อำเภอแม่สวยสัญญาณได้ดังขึ้นหลายครั้งเลยนะคะส่วนที่บริเวณคอสะพานข้ามแม่น้ำลาวเชื่อมต่อตำบลป่าแดดและตำบลสีถ้อยอำเภอแม่สวยน้ำได้กัดเซาะคอสะพานจนกลายเป็นโพรงผู้นำชุมชนได้นำกรวยจราจรมาปิดกั้นเพื่อให้รถวิ่งได้แค่เลนเดียวเท่านั้นโดยปิดฝั่งที่ดินทรุดมากเอาไว้ก่อนค่ะและแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยากจะฝากเตือนผู้ที่ใช้เส้นทางนี้หากไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงไปในเส้นทางอื่นก่อนนะคะส่วนที่อำเภอเวียงป่าเป้าตอนนี้น้ำได้ลดระดับลงมาตรงถนน 118 ยังมีน้ำไหลข้ามถนนเป็นบางช่วงและในพื้นที่ยังมีฝนตกค่ะอย่างเช่นตำบลแม่ใจดีใหม่ตำบลแม่ใจดีที่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ
เราดูเชียงใหม่เราดูเชียงรายแล้วมาดูแม่ฮ่องสอนกันบ้างครับแม่น้ำปายล้นตลิ่งท่วมหลายพื้นที่ที่อำเภอปายที่พักโรงแรมรีสอร์ทหลายแห่งที่อยู่ติดกับแม่น้ำถูกน้ำท่วมนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ติดค้างอยู่ในที่พัก เจ้าหน้าที่นำเรือยางเข้าไปรับนักท่องเที่ยวออกมาครับ ส่วนสถานการณ์ปริมาณน้ำของแม่น้ำปายตอนนี้ลดปริมาณลงแล้วและคาดว่าถ้าเกิดไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงวันนี้นี่แหละครับ
ส่วนที่สุโขทัยค่ะหลังจากพนังคันดินกั้นน้ำยมพังทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่มีความเร็วและแรงไหลทะลักเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนบริเวณหลังวัดศรีสังวรแยกท่าช้างหมู่ 6 ตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรงนายวิทยาสันติกุลนายอำเภอศรีสำโรงบอกว่าสถานการณ์เริ่มทรงตัวคันดินกั้นน้ำยมขาดเป็นทางยาวกว่า 30 เมตรแล้วมีการหารือกันว่าจะใช้รถแบ็คโฮนำเสาเข็มไม้ยูคามาตอกเป็นแนวก่อนที่จะเอากระสอบทรายลงไปกั้นอีกทางหนึ่งคาดว่าถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วจะสามารถพอทุเลาลงได้นะคะส่วนน้ำที่ท่วมอยู่บนถนนช่วงสะพานหน้าวัดศรีสังวรสูง 20-50 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ได้นำกระสอบทรายมากั้นเป็นแนวเอาไว้เพื่อให้มวลน้ำนี้ได้ไหลย้อนกลับลงคลองสาขาต่อไปค่ะ
คุณเว้นวายบอกเจ้าหน้าที่ช่วยใช่ไหม
ค่ะ
ไปดูคุณพระช่วยกันหน่อยที่หน้าโรงแรมบริเวณสี่แยกท่าช้างตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรงพระครูประหลัดสุวัฒนสาธุคุณหรือว่าหลวงพี่นาคเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย พร้อมกับพระสงฆ์สามเณรแม่ครัว เจ้าหน้าที่มูลนิธิพลายชุมพลสุโขทัยขนโรงครัวเลยครับ ไปทำอาหารทำกับข้าว แจกชาวบ้านนี่เห็นพระท่านตักข้าวให้แบบนี้
ค่ะ
นี่แจกกันนะครับสำหรับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมเพราะว่าหลายคนรีบขนของหนีน้ำไงครับบางรายเก็บข้าวของไม่ทันได้แค่ของที่จำเป็นเท่านั้นหนีออกมาเพื่อความปลอดภัยก่อนทำให้หลายๆคนที่หนีน้ำมายังไม่ได้กินข้าวกันเลยครับ
ค่ะ ก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะช่วงนี้น้ำจิตน้ำใจของพี่น้องประชาชนสถานการณ์น้ำท่วมและฝนตกในหลายพื้นที่จึงอยากจะเตือนภัยสำหรับคนที่ใส่ชุดกันฝนคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังให้ดีเลยนะคะใครที่ใส่ชุดกันฝนขับขี่รถจักรยานยนต์ล่าสุดหน่วยกู้ชีพฮุก31นครราชสีมาช่วยเหลือเด็กนักเรียนแขนติดอยู่ในล้อจักรยานยนต์คุณผู้ชมโดยกู้ภัยเนี่ยใช้เครื่องมือตัดส่วนบริเวณของล้อเนี่ยออกไปเลยนะคะเพื่อนำแขนที่ติดในล้อรถออกมาก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาส่วนสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากเสื้อกันฝนไปเกี่ยวกับล้อข้างหลังทำให้รถคว่ำแล้วแขนก็เลยไปติดกับล้อเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะนอกจากจะต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศแล้วสุขภาพแล้วอุบัติเหตุที่ตามมาก็ต้องระวังกันด้วยนะคะนำเป็นอุทาหรณ์มาเตือนภัยกันค่ะ
ครับ ครับ